อ้าวมาใหม่อีกหนึ่งคัน Ventury นะครับสิบเอ็ดที่นั่งนะจ๊ะ สิบเอ็ดที่นั่ง เป็นเบนซินนะ อ่าเนี่ย ออโต้นะครับ รถสวยนะครับ สำหรับบ้านไหนที่ สมาชิกเยอะๆนะ มาดูได้ นะครับ สิบเอ็ดที่นั่ง สามแถว นะจ๊ะ นะครับรถสวยเดิมๆพร้อมใช้ ประตูดรูดประตูดรูด นะครับ Ventury นะครับ ดีเซลเอ้ยเบนซินนะจ๊ะเบนซิน ตัว วี นะครับ บ้านไหนสมาชิกเยอะ น่าหาไปใช้ได้เลย นะครับพร้อมใช้ ประตูเปิดสองทางนะครับ ประตูเปิดสองทาง น่าใช้เห็นไหม มีแอร์เรียบร้อยหมดนะครับ ไฟส่องสว่างแอร์ แอร์มีทุกแถว นะครับ รอเลยเห็นไหม นะครับสนใจติดต่อมาได้ นะครับ รถเดิมๆเลยนะ ล้อเดิม นะครับ แม่วันนี้รถ เข้าเยอะจริงๆนะ รถใหม่เพียบเลยช่วงนี้ Honda Freed นะครับสีขาว สวยเลย นะ สวยเลยนะครับ Honda Freed อันนี้รถครอบครัวเพียบเลยเห็นไหมเนี่ย Innova ก็มี Fortuner อะไรนะ Vigo Champ แล้วก็ Avanza เห็นไหมรถครอบครัวเพียบเลยนะครับโอเคมาดูข้างในของ Freed กันนิดนึง นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สวยเลยไหม ตัวท็อปเลยเบาะหนัง นะครับ เบาะหนังตัวท็อปใช่ไหมสมบูรณ์ เบาะไม่มีขูดขีดขาดเลยนะครับ ประตูสวย ไม่มีถลงถลอกนะครับ นี่แล้วประตู นี่นี่มันโอ้โหเปิดออโต้เลยเห็นไหม โอ้โห เบาะสวยทุกจุดนะครับ เบาะหนังสวยเลยนะตัวท็อปสุดอันนี้ ข้างหลังสวยนะครับ แอร์ นี่ทีทีวี นะครับ แอร์ก็แอร์กลางๆมันเย็นอยู่นะตอนนี้และวิ่งมันเป่าแรงอยู่ นะครับมีทีวีด้วยนะครับเบาะหนังสวยเลย นี่ เห็นไหมโอ้โหนี่ ออโต้เลยปิดออโต้ เห็นไหมปิดออโต้เลยเห็นไหม สวยเลยเห็นไหมนี่ ทะเบียนสวยด้วยห้าหนึ่งหกแปด ผมก็ใช้อยู่นะหนึ่งหกแปดเนี่ยใช้แล้วเฮงเฮง นะครับประตูนั้นอันนี้ก็ ด้านนี้ก็สวยทุกจุดนะครับ รถพร้อมใช้แม็กเดิมหมดเลยนะครับ แม็กเดิมหมด นะครับ สวยเลยเห็นไหม น่าใช้ นะครับสนใจติดต่อมาได้ นะจ๊ะ อ้าว civic อีกหนึ่งคัน civic อีกหนึ่งคัน นะครับ รถสวยเลย ตัวท็อป นะครับ หนึ่งจุด แปด นะสวยเลยนะ ทะเบียนแท้ลงทะเบียนแท้กรุงเทพนะครับ สีขาวด้วย ขับดีมากนะ พวกเนี้ย ขับดีมากนะครับสนใจติดต่อมาได้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวส่องไฟในให้ดูนิดนึง นี่เบาะหนังสีดำ ตัวท็อปสุดนะครับ นะสนใจติดต่อมาได้